ปิดเนาะ ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมปรีชาล็อกลาวเลื่อยยนต์นะครับ อันนี้แต่ว่าผมมาไลฟ์สดบนช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์ครับ กเป็นคนคนเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมมีหลายช่องครับ ผมจะลองทดสอบไลฟ์สดไอช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์ครั้งแรกดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ที่พื้นฐานยังไงครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องด้วยครับเด้อครับ มาครับ โอ้ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นครับ เพราะว่าช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์ผมไม่เคยไลฟ์สดเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ มีคนเข้ามาเบิ่งหนึ่งคนนะครับผมเนาะ ผมก็คือปรีชาล็อกไอ้ลาวเลื่อยยนต์เด้อพี่น้องเด้อคนเดียวกันครับนะ ผมจะลองไลฟ์สดบนช่องนี้เบิ่ง ผมสิทดสอบว่าสิมีคนมาเบิ่งกี่คนนะครับ ตอนนี้มีคนมาเบิ่งแค่หนึ่งแค่คนเดียว บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาระบบไฟมา ตัวนี้มันมืดเนาะเดี๋ยวก่อน ระบบไฟยังไม่เพียงพอเนาะสักครู่นะครับเด้อ มา จัดไฟก่อนครับจัดไฟก่อน ตอนนี้มีคนเข้ามาเบิ่งสองคนเลยครับพี่น้อง ปรีชาซ่อมยนต์เดี๋ยวต่อไปหน้านี่ ถ้าเกี่ยวกับซ่อมเลื่อยนี่ผมสิมาลงช่องนี้หมดเลยเด้อ ต่อไปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทดสอบก่อน สิมีเสียงตอบรับ จากไอ้แฟนเพจช่องนี้หลายปานใด ปั๊บโอเคครับผมนะ ไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่องลูกค้าที่ว่าสั่งซื้อจากผมไปครับ ผมสิทดสอบไลฟ์สดซื่อๆได้อพี่น้อง กับพื้นฐานนะครับ คือว่า ผมลองเป็นสตาร์ทแล้วมันเร่งมันวูบครับ มันเร่งบ่ขึ้น เร่งบ่ขึ้นก็มีวิธีแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าการ เคลียร์หัวเทียนนะ ล้างคาบูนะครับแค่นั้นเองไม่ยากครับผมเนาะ มาวันแรกลุยเลยครับผม ลุยกันเลย ถอดครับ เพื่อที่ล้างคาบูเนาะ เวลาบอกคุณเทียน นี่คนเมืองแค่สองคนนะครับ คุณสมชัยนะครับ สวัสดีครับผมครับละไมมูลราช น้ำเบิงทุกทุกเทือครับ เดี๋ยววันนี้เน็ตมันสะดุดพนะมาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมไป แก้ไขก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ปึ๊บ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 โอเคครับลองมึงเนาะ ครับผมลองมึง คุณละไมนะครับ เจ้าเด็กเขาไปบนได้ไล่สดได้บนไอ้ปรีชาโลกเวลาวะ ส่วนมากผมที่ไลฟ์สดบนโลกเวลาเด้อโลกเวลาเลื่อยยนต์นะ อ่ะ ลองมือครับลองดูเนาะ บ่ได้ แบตเตอรี่ข่อยอ่อน ล่างคาบูครับเบื้องต้นของการซ่อมด้วยเครื่อง หรือจะเรียกว่าเด็กๆก็ได้นะครับ ใครๆก็สามารถทำได้หมดทุกคน ล้างคาบู คือว่าลูกค้าท่านนี้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเอานะเป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงตัดใหม่พี่น้องนะ เอามาทิ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ พรุ่งนี้หนูจะมาเอาเด้ออะไรวะ ไม่ต้องเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดให้เขาเนาะ คนละไม้ไปครับไปใส่เจ้า เดี๋ยวไอ้ตอนถ่ายคลิปผมดีมาตอบคอมเมนต์เด้อตอนนี้ผมขออนุญาตไอ้ ซ่อมเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะสะดุดเนาะSWO MO นะครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ แม่มพี่น้อง ขยะเต็มเลยว่ะ โอ้เนาะเนี่ยแม่เอ้ย บ่มั่นใจว่า FC ลูกค้าผู้นี้ ได้ติดตามผมหรือเปล่านะครับ ถ้าติดตามเหมือนคงเห็นคลิปเนาะ คงเห็นไลฟ์สดวันนี้นะครับเนาะ เบอร์เรื่องเครื่องเจ้าอ่ะ ตอนนี้มีผู้มาติดตามรับชมแค่3คนครับผมไลฟ์สดบนในปรีชาเวลารถยนต์ที่มี ที่อยู่ที่ประมาณบ่เกิน150เนาะเต็มที่ ผู้รับชมครับ โอเค ส่วนมากไอ้ ไลฟ์สดเกี่ยวกับไอ้ที่ว่ามีสาระนี่คนที่บ่ค่อยเบิ่งนะครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งหลายๆช่องนะ นอกจากว่าช่องนั้นสิใหญ่อีหลีครับ โอเคครับผมมา เดี๋ยวผมขยับ กล้องใหม่ก่อนมันเกะกะเหลือเกิน เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ครับ โอเคครับผมมา โอ้ย ตามกล้อง นะครับ ก็สิถอดข้าวบูมาล้างนะครับพี่น้อง ที่จริงไอ้ เบื้องต้นแบบนี้ไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้เนาะ ไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ตามหลักเนาะ แต่ว่าผมทดสอบ เบิ่งว่าที่มีคนมาเบิ่งบ่นะครับ ตัวนี้เวลาก่อน มา โอ้สกปรกคักวะพี่น้องบ่นะโอ้โหครับ แม่มจำหนับเลย ถอดตัวนี้เป็นสายสูญญากาศนะครับถอดออกมา ครับ ต่อไปถอดสายน้ำมันครับสายน้ำมันเบนซินครับผม ต่อไปถอดขากระเร่งครับ ครับนี่ครับคาบูสกปรกมากเลย ถอดตัวนี้มาครับ แหวนทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรียนมาปิดตัวนี้ไว้ก่อนเพราะว่าผมจะเอาผมจะปรับลมแล้วก็เอาลมมาเป่ากระแทกตัวนี้ครับกลัวว่าจะมีเศษฝุ่นเศษ โลหะเข้าไปในชุดสูบนะครับปิดไว้ก่อนเนาะ นะครับส่วนตัวนี้ก็ผมดีดึงให้ลูกสูบมันปิดหูนี่ไว้ก่อนครับ เบิ่งผู้เดียวเด้อ คือมืออะไร ไม่เห็นวะ โอเคครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปเราก็ไปทำการล้างคาบูกันครับ ไปเดี๋ยวผมจะยกขากล้องไปนั่งดีกว่านะ อุปกรณ์การล้างคาบูก็มีไขควงหัวแฉกหนึ่งตัวครับ เพื่อที่จะถอดไอ้คาบูครับ สองตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะยกไอ้ชิ้นงานนี่ไปว่างไว้พุ่นก่อนก็ยังสิไม่ยกเอากองทีหลังนะ ครับ เดี๋ยวผมมาได้พี่น้อง แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเค ต่อไปก็ เอากล้องตามเลยครับ ตอนนี้มีคนมาเบิ่งหาคนครับ นี่พี่น้องนะครับ กันเจ้าเสียว่าผมเป็นปรีชาลอยเล่า คนคนเดียวกันครับกับช่องปรีชาลอยเล่าเรือยนต์ครับ อันนี้วันนี้ผมไลฟ์สดบนช่องปรีชาซ่อมเรือยนต์ อู้ลืมไป ปั๊มลมยังบ่มีลมเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาไฟไปเสียบปั๊มลมก่อน เป็นพี่น้อง ไปคู่เด้อ นี่ปลั๊กตัวเดียวครับ ตัวนี้ เสียบปั๊มลมก่อน ครับผม ไปครับผม เสียบปั๊มลม ให้เบิ่งทุกอิริยาบถในการเคลื่อนไหวครับ ปลั๊กไฟเนาะ เปิดสวิตช์ เดี๋ยวตั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวไอ้รอยปั๊มลมมันเต็มหมดพี่น้องนะมันหนวกหูเนาะ ไป ในช่วงเวลาเดี๋ยวว่า ไอ้รอยปั๊มลมอยู่นี่เดี๋ยวผมจะพาไทยเบิ่งรอบบ้านสักหน่อยก่อน นะครับ นี่ครับผม มันเริ่มจะมืดแล้วนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนมันมืดครับ นี่คือบรรยากาศรอบบ้านผมครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ปั๊มลมเต็มหมดเด้อ ครับ นะ ด้านหลังกำลังเห็ดกล้วยครับ อาจารย์นี่ต้องเห็ดกล้วยยังบ่แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับผม ยังไม่เสร็จเลยครับ นี่คือครัวหลังบ้านครับผม ก็จะมีหลากหลายสีนะครับเนาะ อันนี้ไทยเบิ้งเนาะ ในช่วงที่ว่าปรับลมยังปั๊มอยู่ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ให้ดูครับ นะครับสวยงามปะ อันนี้คือว่ายังบ่เสร็จเลยครับเด้อ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ คุณตะเวนส่องหน้าพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงเนาะ ไปล้างคาบูก็ต่อกันดีกว่า สิเบิ่งต่อป่ะนี่พี่น้องกะล่าว่าล้างคาบูซื่อๆฮะ หรือว่าสิจบไลฟ์สดเลย โอเคครับ เตรียมแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวมันสิดังอีก มันสิหนวกหูเนาะ ครับ ปิดวาล์วก่อนครับ วาล์วตัวนี้ กดลงครับแล้วปิดสวิตช์ โอเค ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาล้างคาบูกันนะครับ นะ ทดสอบ มาครับผม ผมสิล้างด้านนอกก่อนเนาะ ก็ยังล้างด้านในทีหลัง นะครับ สกปรกมากเลย เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวเป่าไกลๆครับ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่กล้อง วาย ผมก็ซื้อเลยวะ เดี๋ยวกล้องมันจะเลอะนะครับเนาะ เพราะว่ามันลมมันแรงเนี่ยกระแทกครับเดี๋ยวล้างด้านนอกสะอาดก่อนก็ยังถอดล้างด้านในครับ นี่คือสไตล์การซ่อมของผมพี่น้อง ผมต้องเน้นสะอาดก่อนเนาะ เป่าอีกรอบนึงครับ โอเคครับตอนนี้เรียบแป๊ดแล้วครับคุณบอย มาต่อไปเราก็มาถอดกันครับ เดี๋ยวก่อนในล้างแนวล้างอันนี้น้ำเนาะ ก็ยัง มาถอดขบูเที่ยวนะครับ นี่คือบางแค่3คนหนึ่งพี่น้องช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์ครับ เป็นยอดดูที่น้อยมากๆนะครับผม ตอนนี้เพิ่มเป็น4คนแล้วนะครับ ครั้งแรกดิพี่น้องเนาะ ครั้งแรกไลฟ์สดครั้งแรกบนช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์ครับ ช่องปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์มีผู้ติดตามแค่ 2,000 กว่าคนเองนะครับไม่เยอะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ผมคิดว่าบางที่ผมอาจจะ จบเลยดีกว่าเนาะ มันพื้นฐานเกินไปเนาะ ตอบคอมเมนต์จบเลยบ่ โอเคเนาะ เดี๋ยวระบบข้าบูกะ ไปเบิ่งในคลิปเอาเนาะครับเนาะเสียเวลาเบิ่ง เสียเวลารับชมเนาะพี่น้องเจ้าเอาเวลาอันมีค่านี่ไปเบิ่งอย่างอื่นได้หลายกว่ากันนะครับนะดีกว่าเสียเวลาเบิ่งผมเดี๋ยวผมขอสรุปตอนจบเลยดีกว่า เดี๋ยวสลับกล้องก่อน เบิ่งเลยว่าผมเบิ่งเลยว่าศาลามันน้อยเกินไปนะครับก็แค่ล้างคาบูซื่อๆเนาะสตาร์ทก็สีแล้วเนาะ มาสลับกล้องดีกว่า เพราะว่าผมนี่ที่เน้นผมสิเอาความสำคัญของผู้ชมเป็นอันดับหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมสิทักทายคนที่ว่ามาคอมเมนต์นะครับทักทายจบก็ ขอสวัสดีลาไปเลยครับนะ ผมคนนิสัยแบบนี้แหละพี่น้องนะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเบิ่งคอมเมนต์ก่อน ก็คือว่าเครื่องมันเร่งบ่ขึ้นก็ล้างคาบูเปลี่ยนปั๊มคาบูก็จบแล้วนะครับที่ไปไล่สุดเสียเวลาอย่างเนาะ ก็ที่ไล่สุดคือว่าจะอยากทดสอบว่าปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์เนี่ยช่องนี้มันจะมีคนมาดูกี่คนตอนนี้มีคนเบิ่งแค่4คน แค่4คนนะครับ <laughs> กดถูกใจแค่1คนนะครับขอบคุณครับผมเนาะ ปรีชาซ่อมเลื่อยยนต์มีผู้ติดตามตอนนี้อยู่ที่ 2,300 นะครับผู้ติดตามนะ ปึ๊บนี่ครับเขาไปเบิ่งก่อนเด้อ นี่ครับผม โอเคคุณหมู รับทราบ ก็มีคนคอมเมนต์บ่กี่คนนะครับ เพิ่มเติมเนาะปึ๊บนะครับ ใช่ละ อ้าว คือไม่เห็นวะ สักครู่เด้อพี่น้องสักครู่เด้อ โอเคครับ คนที่มาทักทายคนนี้ก็คือคุณสมชัยครับ คุณสมชัยทองศิลป์นะครับ สวัสดีครับผม แล้วก็คุณละไมมูลราชนะครับน้ำเมืองทุกเทือ ครับแต่อยากมีแต่ว่ามีสะดุดครับ คือว่า มันสะดุดครับมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ คุณละไมมูลราชนะครับ ไปครับผมขอบคุณครับผมคุณละไมบอกว่ามาปุ๊บก็ไปปั๊บเลยนะครับนะSWOMONE นะครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับคุณละไมมูลราชแต่หลายเทือ มืดมืดโพดพนามามันมืดบ่โอเคเดี๋ยวจะได้ปรับปรุงเนาะ คุณ AASWS นะครับสวัสดีครับอาจารย์ติดตามตลอดขอบคุณครับผมโอเค อ่ะตอนนี้มีคนมาเบิ่งอยู่7 คนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดเลยนะครับไลฟ์สด รอบแรกครั้งแรกในช่องปรีชาซ่อมเรือยนต์เป็นการทดสอบว่า ช่องปรีชาไอ้ซ่อมเรือยนต์เนี่ยมันจะสามารถไลฟ์สดได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันเป็น ช่องใหม่เนาะ อ่ะครับผมอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ อภินันท์ เดี๋ยวก่อนคุณอภินันท์ หมูป่า Channel หมูป่า Channel สวัสดีครับคุณปรีชาสวัสดีครับผมSWOM นะครับชอบดูครับความรู้เยี่ยมขอบคุณครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดด้วยครับเด้อเพราะว่า เนื้อหามัน ไม่ชัดเจน